เอา
เอาเอาเอาเรื่องงานวันนี้ก่อน
การเมืองไหมสนุกดี
การิเย่วันนี้กรีนกันทุกวันพุธ
อันนั้นเอาเรื่องงานวันนี้ครับ
ครับวันพุธ Green Beauty ฮะ
ค่ะ
ก็มามาร่วมงานเอ่อ Green Beauty ของ Garnier นะครับ
ค่ะ
ก็จริงๆมันเป็นมันเป็นแคมเปญที่ผมมีส่วนร่วมกับกับทาง Garnier มาตั้งนานแล้วเพราะภายในเขาก็จะมีแบบจัดกิจกรรมไปเก็บขยะจัดอะไรกับทางพนักงานใน L'Oreal อยู่แล้ว
ค่ะ ซึ่งก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางการิเย่เขาจัดมาอยู่แล้วถูกปะ
ใช่ ใช่คือผมผมว่ามันก็สำคัญด้วยแหละที่แบบบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขามีทัศนคติที่ดีๆอย่างนี้
แล้ว
ไม่ใช่แค่เป็นทัศนะเรื่องของ make money อย่างเดียวฮะก็คือรักโลกด้วยรัก
ใช่ใช่
environment ด้วย
ซึ่งซึ่งผลิตภัณฑ์ของ การิเย่เขาก็มีความแบบว่าความ
ใช่ใช่เขาก็เป็นบริษัทที่เอ่อเขาตระหนักขึ้นเรื่องเรื่องแวดล้อมครับ
ธรรมชาติรักกันด้วย สิ่งแวดล้อมด้วย
ครับไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องของรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นเรื่องสูตรที่เขาใช้ใน product ของเขา คือทุกขั้นตอนฮะรวมถึงพลังงานในโรงงานของเขาเนี่ยก็เป็น renewable
เป็น พลังงานของเขา
ครับ
ดีใจไหมที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในในโครงการดีๆแบบนี้
ใช่ฮะก็ก็ ผมว่าเราทุกคนก็มีส่วนที่ อยากจะแบบมี impact ต่อ สิ่งดีๆในโลกนี้ใช่ไหมอยากให้อะไรคืนเนี่ย ผมก็ ก็อาศัยเนี่ยช่องทางผ่านการนี้เนี่ย
ครับ
รู้สึกได้บุญเพียบเลยครับ ขอบคุณครับ
เออเอาฝากฝากกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ
ก็เนี่ยแหละฮะคือผมว่าอ่ะอย่าง Green Beauty เนี่ยเขาพยายามจะมา inspire ให้ทุกคนเนี่ย อ่ะ มา สังเกตแล้วมารักแวดล้อมมากขึ้นเนี่ย เพราะว่า คือผมผมว่าในในชีวิตประจำวันเนี่ยเรามีเอฟเฟกต์ต่อแวดล้อมของเราอยู่แล้วเนี่ยอย่าง Green Beauty เขาก็พยายามจะหาทางที่แบบง่ายๆ หาจุดเริ่มต้นให้ inspire ให้คนเนี่ยเริ่มตระหนักถึงเรื่องพวกนี้ โดยการที่ทุกวันพุธก็คือเป็นวัน Green Beauty นะครับ ก็คือถ้าถ้าคุณเห็น calendar ว่าวันนี้เป็นวันพุธก็อ่ะ แค่ ตระหนักถึงแบบอาจจะเริ่มจากขยะที่อยู่รอบตัวของตัวเองก็ได้ในบ้านก็ได้ หรือแบบพวก บรรจุภัณฑ์พวกแชมพูพวกสิ่งแบบพวกสิ่งที่คุณคุณใช้ในบ้านเนี่ยฮะก็แค่สังเกตว่าพวกเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มันรีไซเคิลได้หรือเปล่า แล้วก็อาจจะเริ่มจากแค่แยกขยะง่ายๆ เริ่มจากแค่พวกพวกพลาสติกอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ทางการนี้เองเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นพวกอย่างเช่นไอ้ product ของเขาที่มันเป็น micellar เนี่ยที่ล้างเครื่องสำอางเนี่ยไอ้บรรจุภัณฑ์เนี่ยมันมันรีไซเคิลได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็ไป co กับโลตัสคุณก็สามารถเอาเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรมากด้วย หยิบไปแล้วก็เอาไป drop off จุด drop off ที่โลตัสเขาก็จะเอาไปรีไซเคิลให้คุณ
ครับ
ก็อาจจะเริ่มจากแค่ทุกวันพุธละกันฮะ แต่ควรจะทำทุกวันนะครับ
อ่ะ
ไม่ใช่แค่วันพุธ
อ่ารีรีวิวชีวิตหลังแต่งงานหน่อยเป็นไงบ้าง
เอ่
อุ้ยโทษครับ
อ
ร้อน
อ้าว
ใช่หลังแต่งงานร้อน
ร้อน
เออ
ร้อนเอ่อ พยายามจะรวบให้มันสั้นๆเว้ย
ทำไมอ่ะ
คือคือมันมีแต่คนถามคำถามเรื่องนี้ไงแล้วมันก็แบบ
อ๋ออ๋อใช่ใช่
แบบ
มันฟุ้งไปหมดเลยเหรอ
มัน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 มีหลายประเด็นแต่คือจริงๆถ้าเอา มีคนถามบ่อยมากว่าเออพอ พอแต่งงานแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
มันเปลี่ยนไปเยอะไหมอ่ะชีวิตมันเปลี่ยนไปเยอะไหมพี่
เป็นยังไงบ้างมันมันไม่ได้มันไม่ได้สำหรับผมแล้วกันไม่ได้รู้สึกเปลี่ยน
เออ อืม
ขนาดนั้นเอ่อ อาจจะมีคนถามถึงบ่อยขึ้น อย่างเช่นวันนี้ <laughs> เอ่อ
อ่าใช่ใช่ใช่
อะไรนะ
มีคนดูแล
เอ่อคือทางทางคุณแฟนเขาเนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมเขาก็จะชอบแบบ
อ่า ดูแลจัดแจงเหรอ
คือหลัง คือไม่ไม่ไม่ใช่แค่หลังแต่งงานหรอกคือช่วงหลังๆอะ แบบพอเขาเริ่มแบบ แบบซึมตัวเข้ามาอยู่ในแบบชีวิตประจำวัน มากขึ้นเนี่ยเขาก็ได้มามีแบบ มีเอ่อคอมเมนต์เรื่องของอ่าวิธีการแต่งตัว เสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างนะซึ่งซึ่งก็ดีแล้วเพราะว่าผมผมยอมรับว่าโอเคมันอาจจะมีเรื่องที่เปลี่ยนแปลงนิดหนึ่งคือ หลังแต่งงานผมอาจจะมีความ ชิลขึ้น กับเรื่อง การแต่งตัวหรือการดูแลตัวเองเพราะว่า ฉันมี
จะมีแฟน
ฉันมีภรรยาอยู่แล้ว
มีเมียแล้วโอ้ ก็คือจะชิลไปเรื่องนี้ไปเลยเหรอ
เขาเขาก็เขาก็เลยเขาก็เลยแบบ
เขาไม่ยอม
เพราะเขาเป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมเขาก็ต้องดูเทรนด์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเขาก็จะชอบแบบ จับเสื้อผ้ามาให้ใส่
เออ
แรกๆเขาก็เนียนๆหน่อยเพราะบางอันที่เขาก็รู้ว่าเราไม่ใส่ไง
อ๋อ
คืออย่างเช่นชุดนี้ตอนซื้อที่ที่
เดินหน้าหน่อยจอย
อันนี้เขาเลือกให้
แต่อย่างเช่น ใช่อันนี้อยู่ที่ญี่ปุ่น
อ่า
คือเราชอบนะแต่เราแบบจริงเหรอแกจะให้ฉันแบบใส่ชุด
ผม สีสันขนาด
ชุดเขียวเต็มตัวอย่างนี้เลยเหรอเป็นแบบเหมือนยูนิฟอร์มอย่างนี้เลยเขาบอกเฮ้ยมันเทรนด์เว้ยอะไรก็แบบ
เออ เออ
อ่าซื้อไปก็ได้แต่ไม่รู้จะใส่วันไหนนะอะไรเงี้ยอ่าก็นี่ไงได้ใส่
อ่า
อ่าอ่าอย่างเรามีความอึดอัดหรือว่าเราเราชอบที่แบบภรรยาเราเป็นแบบนี้
แล้ว
หรือว่าแบบ
นี่ก็คือเราเราว่ามันก็น่ารักดีเพราะว่าคือเอาจริงๆเรา เราแต่งงาน แล้วก็จริงแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าเราควรจะแบบ มาหยุดดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยฮะคือไม่ใช่แบบเราจะมาแบบ มองทุกอย่างเป็นเรื่องแบบของตายแล้วก็แบบว่ากู
นอกจากเรื่อง
กูจะกูจะอยู่ยังไงก็ได้เว้ยอะไรเงี้ยก็ดีที่เขาแบบเป็นเป็นคนที่คอยรีมายผมแบบเออก็
เออ
ทำตัวดูดีบ้างอะไรเงี้ยดูแลตัวเองบ้างแกก็ชอบย้ำเนี่ยแบบ
อ่า
ดูแลแบบ แบบทาคงทาครีมบ้างนะอะไรเงี้ยเออ
เราเชื่อเชื่อไหม เชื่อเขาไหม
ก็ดีแล้วก็ดีแล้วดีแล้วที่เขาแบบ
ทาคี
อยากให้ สามีเขาดูดีอะฮะก็ก็ดีแล้วเป็นเรื่องที่ดี
เชื่อเมียดีที่สุดแล้ว
ใช่ใช่เขาเจริญสุดแล้ว ชีวิตไม่ลำบากแน่นอน
มีไม่เชื่อบ้างไหมมีขัดมีขัดขืนบ้างไหม
มันก็มีบ้างทุกคนเราก็ต้องมีแบบ
ขัดขืนเหรอ
แหมเราเราจะ passive อย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีแบบ
เออ ต้องต้องต้านกันบ้าง
เราต้องมีแบบ นะก่อนจะใส่เสื้อก็ต้องแบบ
เออ
เฮ้ย ก็ได้เว้ย ตามเทรนด์ก็ได้
แต่สุดท้ายก็ใส่มัน
สุดท้ายออกมาก็ที่หล่อ
เออ
เขาห้ามเราขี่มอ
เขาก็เขาก็จะมีชอบมาแทรกเรื่องแบบ ทุกวันนี้เขาก็จะสนิทกับทีมแบบ เออเนี่ยลูกสาวหน้า เขาก็ได้มาแบบ เขาก็สนิทกับ ทีมแบบ อ่าแบบสไตลิสต์ทีม
อ่า
แต่งหน้าทำผมอะไรของของผมนะก็ว่ามันเป็นครอบครัวเดียวกันผมว่าใช้ทีมเดิมมาเป็นสิบปีก็เขาก็จะเริ่มมีแบบส่งส่ง
ใช่ แทรกซึม
ส่งรูปไปให้แบบ ช่างผมอะไรเงี้ยว่าแบบวันนี้ขอทรงนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อเออเมียคุณเมียคุณเก่งเหมือนกันนะ
เขาเขาเขาก็แบบ
แทรกซึมได้เลย
คือเขาก็ได้เขาก็ได้มีวิธีของเขาอะ
เออ
เขาแบบมีแบบพูดลอยๆแบบเออถ้าเธอทำสำเร็จเนี่ยเดี๋ยวโอนให้แบบสองพันนะอะไรเงี้ยเขาพูดเล่น
วันนี้ เฮ้ย อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่น่าจะเป็นช่างผมมั้งนะทักไปแบบเหมือนแซวกันเล่นแบบ ฉันคิดสองพันนะ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋ออ๋อ หลังๆเออจริงเหรอ
ไอ้แล้วไอ้นั้นมันโอนจริงไง ใช่
ก็คือแบบล็อบบี้คนข้างๆเลยว่าเอาตรงนี้
คือมันเป็นเรื่องมันมันก็เป็นเรื่องตลกตลกระหว่างเราสองคนแหละแต่ว่า มันบางทีมันก็แบบเรื่องบ้าจี้ของ ของนัทเขาที่ เขาไปดูซีรีส์มาหรือเขาไปดูหนังมาแล้วเขาแบบ
เขาอยากให้เราเป็นพระเอกซีรีส์
เขาแบบเขาแบบโอ้แบบ ไอ้ทรงผมไอ้คนนี้แบบชอบมากเลยเลยไอ้นี่หล่อมากอะไรเงี้ย
เออมันโดนเออ
เขาก็จะแบบ จับเราแบบทำตัววัยรุ่นบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
เออคือเล็บ
อะไรนะล่าสุดมีอะไรนะอยากให้ จุงกีหรืออะไรสักอย่างอะไรเงี้ยแบบ
อ๋อเหรอ
อยากจะให้ทำผมจุงกีอะไรเงี้ย
แล้วเราก็ยอมเป็นโอป้าเพื่อเมียเรา
ลอง ก็อันนั้น โอป้าโอป้าพอได้อยู่โอป้าพอได้อยู่
<laughs> เออ เออ
จุงกีไม่แน่ใจว่ะ
เออเออ
เขามีให้เราจะให้เราโกนแบบโกนไปเลยไหมแบบว่าจะได้แบบ โอป้าเต็มเต็มไปเลย
ก็
เออใสๆไปเลยเขามีบอกให้เราโกนไหม
ก็ ไม่หรอกเขาก็มีแบบ เหมือนแบบถ้าเป็นเฉพาะสิ่งที่เขาแบบกำลังอินอยู่ในช่วงเป็นช่วงๆของเขาอะ
อ่า เอ อ
เราก็ได้แบบเราก็ได้คอย remind เขาว่าเฮ้ยคุณ ลูกครึ่งฝรั่งออสเตรเลีย ไม่ใช่ลูกครึ่งเกาหลี
เออ
บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่เข้ากับเราหรอกนะอะไรเงี้ยจะพยายามทำให้นะบางทีก็ทำให้ด้วยนะ
อ่า
ทำเป็นลุคให้ดูแล้วก็แบบถ่ายรูปส่งไปให้แล้วค่อย เปลี่ยนกลับมาเป็นตัวเองอะไรเงี้ยวันนี้ลองทำแล้วนะเนี่ยส่งให้เธอดูนะอะไรเงี้ย
เออ เออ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  เออแล้วอย่างเรื่องเขาเป็นห่วงเราเรื่องแบบความลงความเร็วเลยไหมแบบมอไซค์ห้ามขี่เลยไหมแบบเดี๋ยวนี้แบบ
อ๋อไอ้พวกนี้ผมว่าช้าลงมาตั้งนานแล้วคือผมว่าแบบใช้ชีวิตแบบ
อ๋อ
ไม่ไม่ได้แบบบ้าบินเหมือนแต่ก่อน
อ่าอ่าอ่า
อันนี้มันเป็นตามวัยด้วยไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นตาม ไม่ได้เป็นเพราะว่า
ครับ
เราเราแต่งงานแล้ว
อ่ะ
อย่างไปเรื่อง
งานงานต่างประเทศด้วย งานต่างประเทศ
ทำไมนะ
ที่เพิ่งได้ร่วม
ล่าสุดที่เพิ่งร่วมงานกับคริสแฮมเวิร์ด
คริสแฮมเวิร์ธ
อ๋อสูงมากฮะ
อ่า
สูงมาแล้วอีกเหรอ
พวกเรา
โอ้สูงกว่าเราเยอะ
จริงเหรอ
สูงแบบโคตรสูงเลยอ่ะ
เออ
โปรเจกต์หนังเรื่องนี้ก็
น่าจะเป็นคนที่สูงที่สุดที่ได้เจอแบบ
ที่ร่วมงานด้วย อ่า
ในช่วงเวลาแบบเร็วๆเนี้ย
อ่า
เออ
คือมันสูงแบบตกใจอ่ะ
เออเออเออมัน
มีมีมีร้อยเก้าเกือบสองร้อยอ่ะผมว่า
ร้อยเก้ากว่ากว่า
มันอย่างเงี้ย ใช่คลาสสิกอย่างเงี้ยเนาะแบบ
มันมันตื่นเต้นไหมพี่แบบว่าพอได้เจอจริงๆแล้วแบบกับที่เราเห็นในทีวีอะไรเงี้ย
คือ
มันแบบ
จากจากประสบการณ์ที่เราเจอ นักแสดงฝั่งฮอลลีวูดอะไรเงี้ยคือส่วนใหญ่เนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ถ้ายิ่งถ้ายิ่งดังยิ่งแบบ
เข้าถึงง่าย
ยิ่งแบบ
เป็นกันเอง
เป็นแบบคนสบายสบายกันเองเออคือจากประสบการณ์นะแต่ไอสิ่งที่ไม่ค่อยสบายคือคนรอบตัว
อ๋อ ครับ อ่า
อ่า
ไอพวก agent security พวกอะไรเงี้ยจะเวอร์หน่อย แบบแกเดินแกเดินมามาถ่ายที่ที่ location ใช่ไหมมันมันต้องเดินผ่าน
อ่า
corridor ที่เป็นแบบพวกห้อง
อ่าอ่าอ่า
แบบห้องพักของทีมงานนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยแค่เดินผ่านเขายังแบบวิ่งมาสั่งปิดประตูปิดประตูห้ามออกมาอะไรเงี้ยแบบ
<laughs> จริงเหรอ
แค่เดินผ่านน่ะ
เออ
แต่พอพอไปเจอตัวจริงก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเขาก็เป็นคน nice ปกติ
มันแบบว่าส่งผลในการทำงานของเราไหมแบบว่าให้แบบอะไรยากขึ้นไหมแบบ
ไม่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 มีอะไรแล้วก็ไอ้ไอ้ที่เราไปถ่ายนี่มันเป็น มันเป็นเหมือนหนังสั้นไว้โปรโมทไอ้ตัว extraction เฉยๆซึ่งคือถ้าเอาเอาเอาเข้าจริงผมว่ามันก็เป็นแค่ มันจะเอาเราไปโปรโมทใช่ไหมแต่คราวนี้เขาคงคิดแบบแทนที่มาโปรโมทแล้วก็ไปแค่ไปแบบ ไปสัมภาษณ์คู่กับพวกทีมของคริสเขาเนี่ยก็คือเขาก็แบบว่าไหนๆมาละก็ถ่ายเป็นหนังสั้นไปเลยแล้วกันอะไรเงี้ย
อ่าได้มีต่อยอดอะไรกันไหมแบบว่าอยากจะมีแบบติดต่อมาบ้างไหมพี่งาน
ใช่ไหมมันไม่ได้มีเวลาอะไรขนาดนั้นวันนั้นก็แบบ ตั้งแต่ตีสามแล้วเริ่มตีสามแล้วก็ยาวกว่าจะเลิกงานก็ เที่ยงมันมันคือมันไม่ได้เป็นแค่เราที่ไปถ่ายไงเขาเอาเขาเอานักแสดงของฟิลิปปินส์ไปถ่ายของมาเลไปถ่ายของอินโดไปถ่ายอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็เลยแบบ แบบคิวมันค่อนข้างแน่นอยู่แล้ว
อะไรนะ ออกไปแล้วออกไปแล้วลูก
เอา
ออนไปแล้ว
ฮะ
ฉายไปแล้ว เออ feedback เป็นไง
ไม่ เอาจริงๆนะผมไม่ได้เป็นคนแบบติดตาม
งานด้วย
พวกพวกนี้เท่าไหร่แต่เนี่ยเนี่ยก็ ก็มีเราไงที่มามาถามผมเนี่ยก็ก็ก็ ก็ไม่ได้ เอาเอาพูดแบบตรงไปตรงมาคือแบบ เรา
บอกตั้งแต่เมื่อวาน
คือไอ้จะจะบอกว่าเราไม่ได้เคยแบบเพราะว่ามันเขาคือ
คริสเอ่อ
ดาราดาราฮอลลีวูดอะไรอย่างเงี้ยมันเราเราก็ยังมองเขาเป็นเขาก็เป็นคน ทำงานไม่ต่างจากคนที่อยู่ในสายอาชีพเราแล้วก็พอไปเจอเขาก็เป็นอย่างนั้น exactly เขาก็เป็นแบบ ก็เป็นนักแสดงคนหนึ่ง
จะมาไม่ทัน
ก็เลยไม่ไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบคิดว่ามันแบบโอ้ my god มันแบบ ต้องมีความหมายอะไรขนาดนั้น
อันนี้ก็คือรับงานแบบทีที
พี่ๆเลยมีเวลาสวีทกันบ้างไหมครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะเลิกแล้ว
เอา
เดี๋ยว
จะเลิกทำไม
จะจะเลิกสักพัก
ทำไมอ่ะ
ก็มันเล่นมาเยอะแล้วเนี่ยก็คือเดี๋ยววันที่ยี่สิบ
อ๋อ วันศุกร์
ยี่สิบหกนี้
ค่ะ
น่าจะปิดกล้องเอ่อไอเกมรักทรยศ
ค่ะละคร
แล้วก็มันจะมีหนังอีกสามเรื่องที่ยังไม่ได้ฉาย
โอ้
แล้วก็มีไอไอเกมรักทรยศมันก็เลยเดี๋ยวให้มัน
รันรันไป
มันใช่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้ผมเขียนบทให้ Amazon อยู่
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวผมคงไปโฟกัสเรื่องนั้นมากกว่า ไปไปไปทำซีรีส์ให้ทาง
อ่า
ว่าเดี๋ยวเราจะหายไปเที่ยวรอบโลกหรือเปล่าคะที่เคยบอกไว้
ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้คงไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นแต่ว่าแค่แค่จากจากปีที่แล้วมาถึงตอนนี้ผมผมทำหนังไปสี่เรื่องกับซีรีส์
ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องมันมันค่อนข้างหนัก แล้วก็ผมก็ต้องโฟกัสเรื่องสร้างบ้านตอนนี้ก็รู้สึกว่าโอเคแบบก็ก็เอาเรื่อง
หลายโปรเจกต์
กลับมาเขียนบทแล้วก็มาทำบ้านให้เสร็จก่อนดีกว่าเพราะว่า
หลายโปรเจกต์เหลือเกิน
ใช่ตอนแรกอ่ะคือดีลของของการที่เรามาแต่งงานเนี่ยคือฝั่งผมอ่ะผมบอกว่าผมขอสร้างบ้าน
อ๋อ
ขอสร้างบ้านให้มันเสร็จแล้วก็แล้วก็เราค่อยแต่งงานแต่ว่าคือทุกอย่างมันก็
แต่
delay
อืม
เราก็เลยแบบอ่าโอเคยอมยอมก็โอเคเดี๋ยวแต่งก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยย้าย
แต่งเลย ไปสร้างต่อ
ค่อยสร้างต่อก็เลยพยายามจะแบบ ไม่ให้มันหลุด schedule ตอนนี้
โอเค
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะซับหน้า